You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're dreaming สวัสดีมินรรักเแฟนเกมทุกคนครับผมเซนโซเซและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม gta v แลลุป GTA 5หรือ GTA V GTA 5ฟก็ได้ GTA V ก็ได้แกนเทฟออโต้ Auto V แกนเทฟออโต้ไฟล์ก็ได้แต่ว่ามันคือบทออนไลน์นะมันไม่ใช่5ฟล์มันะไม่ต้องมีคนมาถามนะครับว่าพี่เซนเล่นเซิร์ฟไหนนะครับมันไม่มีเซิร์ฟให้เลือกนะครับออนไลน์มันมีนมอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับก่อนอื่นครับเราต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะถึงมันจะผ่านปีใหม่มาถึง5วันแล้วก็ตามนะเพราะช่วงที่ผ่านมานี่มีธุระต้องไปต่างจังหวัดหรือว่าทำภารกิจอื่นๆก็เลยไม่ได้มีเวลามาเล่นเกมมาอัดคลิ ให้ดูกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะล่าชาก,กันนิดหนึ่งนะก็นิดหนึ่งอ่ะเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละนิดมากโอเควันนี้ครับเรามีรถรีวิวกันอีกแล้วฮะแต่ว่ามันไม่ใช่ รถในแพดใหม่คายโยเปริโก้ไฮมันเป็นรถแพดเก่าครับเข้ามาในแพดท,ที่มีชื่อว่าซัมเมอร์สเปเชียลนะไอเจ้ารถคันนี้เนี่ยหน้าตามันสวยดี <c oughs> ก็เลยอยากเอามารีวิววันนี้ดูแล้วก็มีหลายคนบอกด้วยว่ามันแรงมากเลยอ่ะพี่มันแรงสุดยอดไปเลยนะพี่น่าจะลองเอามาเทียบกับ34มสี 4, จ่จตุรเทพหรืออะไรประมาณนี้ดูบ้างนะวันนี้พี่ก็เลยจัดให้เลยนะฮะแล้วรถที่ว่าคันนั้นนะครับก็เป็นรถชื่อว่าคอเควีนี่แต่ไม่ใช่คอเควีคันนี้นะ เป็นคอควตนี่ครับคอควตตัวใหม่ฮะที่เพิ่งเข้ามาเมื่อแพทซัมเมอร์สเปเชียลนั่นก็คือคอควต D10 นะฮะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้อันนี้คือตัว D10 อันนี้เป็นตัวธรรมดาเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองเทียบกับเท่าตัวคอควตธรรมดาด้วยแล้วก็จะลองเอาไปเทียบกับ4จตุรเทพด้วยตอนนี้เป็น4จตุรเทพสมใจแล้วก่อนหน้านี้เป็นแค่3 3มันไม่จตุรออกจริงๆแล้วอะ่ะ แต่ว่าเราก็อยากพูดเห่ืงนันแหละเออตอนนี้เรายกให้อิตาลี RSX เป็น4จตรุรเทพดึงใน4จตรุรเทพด้วยอีกคันหนึ่งแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องเอาเจ้านี่ไปเทียบกับ4จตรุรเทพด้วยแล้วก็เทียบกับตัวคอกตัวเก่าด้วยคอกเพลตตัวเก่านะอ้าวทุกคนพร้อมไหมพร้อมก,ก่อนอื่นขอกดรถก่อนยังไม่ได้ซื้อรถเลยนะเดี๋ยวดูรถกันดีกว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่รถสปอร์ตที่แพงที่สุดนั่นก็คือ อิตาลี R S X ครับนี่คือรถสปอร์ตที่แพงที่สุดแล้วก็แพงกว่าซุปเปอร์คาร์หลายๆคันเลยนะนี่ก็ซุปเปอร์คาร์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 ซุปปเอรร์์คาอันนี้ก็ซุปเปอร์ซุปเปอร์เฮ้ย G T O ก็แพงเหมือนกันนี่หว่า G T O ล้านเก้าเออนี่ก็ถือว่าเป็นสปอร์ตที่แพงเหมือนกันนะ G T O แล้วก็ไล่ไล่ลงมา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 ไล D O นี่แพงเป็นอันดับที่สี่นะเก้าย่างมาแพงลิ้น เกินน้อเกินเอออันนี้อยู่ในลำดับที่ประมาณ7-8ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่มีราคากลางๆนะไม่ได้แพงมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปแต่อย่างน้อยมันก็แพงกว่าซุปเปอร์คาร์หลายๆคันแหน่อย่างเช่นเทปเพสต้าอย่างงี้ G P 1, <Cent ono. S> 1อย่างงี้เซนทอโน่นี่นับไหมเซนทอโน่ <laughs> ono, เออเซนทอโน่เซนทอโน่เป็นรถสปอร์ตเอ้ยเป็นรถซุปเปอร์ที่ราคาถูกมาก แปดหนึ่งึงอย่างนี้เป็นรถซูเปอร์ที่ราคาถูกมากๆเหมือนกันนะใช่อ่ะโอเคเอาเป็นว่าคอนเกรดดีสิบนะราคาอยู่ที่กลางๆนะฮะไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะร,รถสปอร์ตเป็นรถราคาที่โอเคอยู่เราจะสั่งซื้อเจ้าคอนเกรดดีสิบมาแล้วนะอ่ะโอเคขอสั่งเป็นสีแดงและกันพอรถจริงๆ,ๆเขาออกมารู้สึกว่าจะเป็นสีแดงอ่ะจัดป้านี่มันมาเป็นเพลงของไททอตสมิธแล้วเนี่ย อไอ้แดงกับไอ้เขียวแล้วต้อหาเป็นดำกับเหลืองเลยดำกับเหลืองเหรอ Black and yellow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  โอ้บุกอินเตอร์ว่ะไปๆๆพวกเราไปแต่งรถกันดีกว่าไปเวลาพี่ไม่ดูมี่ก็ดูแต่นายแก๊งใครจะไปเข้าใระหว่างนี้มาลองวัดความเร็วดูเลยไหมอ่าตัวใหม่กับตัวเก่าสามสองหนึ่ง let's go โอ้โหฟีพอกันสุดยอดตัวใหม่ออกมากระชนเลยอย่าฮั่ย่าล้อฟีพอกันเลยทั้งตู้ใหม่ตัวเก่าเป็นรถขับหลังเหมือนกันนะตาไปตามไปเยวแคบเยวอะไรอ่ะรู้สึกว่าตัวเก่าจะแรงกว่าด้วยหรือเปล่านะเปล่าเปล่าพี่ตัวใหม่โดนเฮลแคทชนจับเอออันนี้แค่ลองเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะเรายังไม่รู้เลยว่าของจริงที่ตัวไหนแรงกว่ากัน รถมาส่งแล้วเหรอเนี่ยแล้วมา,ลมาแล้วมาแล้วดีรถของเราเป็นรถสีแดงนะรถที่เราเลือกมาเป็นสีแดงแล้วก็รู้สึกว่ารถต้นแบบของเขาที่ออกมาเปนจะเป็นสีแดงอยู่แล้วเนเาะอันนี้เล่าให้ฟังเฉยๆนะจำได้ว่าตอนที่เห็นเจ้าค o วเวตซีแแรกๆเนี่ยนึกว่าเฟอร์รารี่ไม่เถียงเว็บแรกฟอร์รารี่แล้วออกมาเป็นสีแดงด้วยเนาะ ห <MVP S 1> น้าพีเอลเชฟโรเลตที่ว่าเออหน้าตาเว็บแรกนี่แบบเฟอร์รารี่มากอะ่ะแต่จริงเออมันคอเวตนะเป็นรถคอเวตต้นแบบของรถคันนี้จริงๆมาจากรถคอเวต C8 นะตัวล่าสุดเลยใช่ตัวล่าสุดเลยและก่อนหน้านี้อ่าตัวคอเวตในเกมชื่อคอเวตธรรมดามันมาจาก รถ Corvette C7 นะเจ้าคันนี้มาจาก Corvette C8 แล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกมันผสมกับ l a m b o r g h i n i Aventador เ v j เข้าไปด้วยนะสงสัยไหมว่ามันผสมกับ Aventador เข้าไปตรงไหนนะทุกคนสงสัยไหมสตรงไหนเหรอน่าจะเป็นตรงดิวฟิเซอร์นะถ้าเราคิดเนี่ยดิวฟิเซอร์ตรงเนี้ยตรงด้านหน้าเลยหน้าไร้หน้ารถเลยเนี่ยเนี่ยทรงนี้มันดูเหมือน Lamborghini อยู่นะทรงเนี้ยอ๋อ เอใช่ใช่เหมือนอเวนท์ดออยู่ก็น่าจะเหมือนเฉพาะตรงนี้แหละตรงด้านหน้ารถกระจกมองข้างเลยป่ะเนี่ยกระจกมองข้างเหรอหรือเปล่าไม่รู้สิอเวนท์ดอกระจกมองข้างเป็นไงวะลืมใครมันจะไมนั่งจำกระจกข้างรถเลยเดี๋ยวขึ้นรูปเทียบให้ดูแล้วกันเออแล้วก็ไปดูกันเอาเองแต่ที่แน่ๆคือตรงดิฟฟิเซอร์เนี่ยเหมือนอเวนท์ดอนะแล้วก็นอกนั้นตัวรถเหมือนคอเวตซีใช่เหมือน ท้ายเหมือนหน้าเหมือนข้างเหมือนเหมือนมากๆคันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันแต่งอะไรได้บ้างครับอ๋อหรือบอกอีกอย่างหนึง่งคือรถคันนี้เนี่ยค o r ว e t ีแมันเป็นรถรุ่นที่ย้ายจากเครื่องหน้าไปอยู่ตรงกลางแล้วนะ D10 ก็เหมือนกันครับตอนนี้เครื่องมาอยู่ตรงกลางแล้วคืออยู่ตรงด้านหลังคนขับนั่นเองนะมาเดี๋ยวเรามาแต่งกันเลยดีกว่าอ๋อเก็บความรู้ ทำไมถึงย้ายเครื่องจากหน้ามาอยู่ตรงกลางมันมีข้อดีอยังไงฮะเวทดบาลานครับผมอ่าเวทดบาลานหรือง่ายๆก็คือเรื่องการกระจายน้ําหนักจะมาอยู่ทํากดตรงกลางลถมากขึ้นทําให้ลถมีความเสถียรมากขึ้นนั่นเองโอ้โควิดเครื่องมันใหญ่มากแต่มันส่งกําลังได้สูงแตะว,ว่าข้างหน้ามันหนักและตูดมันเบาเมรุ่นมันก่อนนะ เรงแบบแบบอัดเตเ็มนเนี็ีแยตูดปัดแน่นอนแน่นอนแรงท้องสูง <c oughs> อุ้ยตูดเบลวูบี้บังแล้วก็รู้สึกจะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงด้วยจัดไปเลยเท <c oughs> ่ๆกลิว <c oughs> ด้านหน้ามีแบบคาร์บอนคาร์บอนไพเมารีสีแล้วก็คาร์บอนแบบซิคนดอรี่สี เอาแบบซิงแล้วกันดีคาร์บอนฮูซิงอะไรเนี่ย<ม>เดินไปไหนก็เจอตะตูดเบลวูบี้จะเดินมาดูไงรถชนดสดเลยโอเคเรามาดูลายกันดีกว่าครับมีลายแรกยอมแมวหนึ่งยอบแมวสองดีนลายนี้สวยวะนะเฮ้ยอันนี้สวยสองชิ้นเออดูดีนะสีขาวขาวก็สวยนะยังไงไม่รู้ อันนี้ก็สวยว่ะดเมไ้ลยสีเยลโล่เออว่ะแมกโดนน้องแม่โดนน้องไม่โดนน้อโอ้โหเมกาจ๋าแอมเบอร์วิกากลัวคนไม่รู้นี่มันกางเกงในพี่โตเขากางเกงในพี่โตสีแดงไม่ใช่หรออเมริกาลาวแอนพาวเหตุการ์ตี้โอ้ยถึงตอนเล่นเกมเป็นอันนี้อันนี้อันนี้น่าจะ แกะกระป๋องสีรลสากมาเฮ้ยแต่ดูไปดูมาก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยใช่อันนี้มันจะเหมือนลายพังงูวอบแทงนี่ปังกันพังงูวอบแทงลายพังอะไรกันเออแทงก็มาก็สวยอยู่นะลายพังนี้นี่ลายพังแบบพิกัสซี่ฮันเตอร์โอโหลายกระเบนลายคือบินลบป่ะเออคือบินลบไม่ก็เฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างงี้อัปปารชีหมดแล้วครับผมมีแค่นี้เราจะขออัญเชิญลายนีแล้วกัน อทวินแบ็คเบซิ่งสตรีปทะเบียนมีสองแบ็คทะเบียนก็ดำวัดซับมันอ่านว่าสไตรป์ไม่ใช่สตรีปอ้าวเหรอสไตรป์สไตรป์อันนั้นมันสตรีปครับเออว่ะบอกว่าอ่านผิดมาตลอดทุกคลิปเลยนะนนะเฮ้ยสีเทาก็สวยเว้ยสวยทุกสีเลยอ่ะเออสวยทุกสีเลยสวยทุกสีดีทุกเฉด มันเป็นรถที่สวยอยู่แล้วอ่ะโอ้ออกส้มๆเหลืองเหก็สวยโอ้โอว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าวอ้โอ้ว้าวโอ้้าว้าวโอ้ว้าวอ้ว้อ้วอ้าอ้าองซ้อมๆ้าวโอ้ว้อ้้าวโ้นี่กโได้เอ้ว้วโอ้ว้อ้ี้าอ้ออวอวออโวสโวสอ สีฟ้าอุ้ง่วงน้ำเงินน้ำเงินก็สวยสีไหนก็สวยสีไหนก็สวยครับสวยทุกโทเลือกไม่ถูกเลยครับผมงานนี้เอาสีดีละกันดีแบ็กสติลเท่อะออกเท่เทสีที่สองซิงเกิลอรคือสีอะไรบ้างสีล้อแม็กนั่นเองสีล้อแม็กครับผมถ้าแม็กเดิมมันจะเปลี่ยนสีเออใช่แม็กเดิมมันจะเปลี่ยนสีนะสีแบ็กไปละกัน เออดำาเหยาะแกอไอยน้ำดําเหยาไม่ใช่ละสีภายในรถเอาเป็นสีอะไรดีอ่ะัวครีมไหมครีมอีกแล้วเหรอเบื่อครีมมากเลยแดงไหมครีมแทบจะทุกคันเลยแดงตัด่ต้องสตาก็ไม่เลิกเอากรอฟอีเดียดีไซน์มาเนาะซุปเปอร์คาร์พพอร์ตข้างในเหมือนกันทุกคันเลยเอาแดงแล้วกันแดงตัดด้อตัดแดงไป ืมือว่าดีอันนี้คือโลโก้ครูจะอยู่ข้างรถนะแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สำหรับรถคันนี้มันอยู่ไม่ค่อยกลางประตูเลยมันอยู่แบบเฉียงๆไปก็ไม่ติดละกันรูหฟังคาถอดหลังคาออกเลยไหมถอดได้ถอดได้นะสวยงามมากมายหรือว่าจะใส่ไว้เหมือนเดิมแต่ว่าจะเป็นสีเซคัคนเดอรี่หรือว่าจะเป็นสีคาร์บอนก็ได้อยู่คาร์บอนแค่นั้นจะเป็นอย่างนี้ละกันลู่โค้ดเบา หลังคาด้านหลังครับผมอ่าเล็กมากตรงนี้กระปุ๊บดักลมไม่เอาดีกว่าสเกิร์ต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 ดีแล้วกันสเกิร์ตี่ส,สิบอดแมวสเกิร์ตแล้วก็หางดังสปอยเลอร์อุ้ยสปอยเลอร์ใหญ่เบิรมเลยโบรานข้าวต้องกินข้าวสปอยเลอร์เดิมก็น่ารักดีนะ แต่มันไม่ีไม่มีเอฟเฟกต์อะดีเอาวันดีละกันดีเอ้ยเหมือนไลน์มันทาาสปอยเลอร์ด้วยนี่หว่ะใช่คืไลทับสปอยเลอร์ใช่ไลทับสปอยเลอร์ไปอ่ะโอเคเฮ้ยถึงไหนแล้ววะสปอยเลอร์อ่ะซันสตรีปซันสตรีปบังแดดบังแดดไม่สวยครับไม่ติดโหลดเตี้ยโอ้โหโหลดจะติดล้อเลยอ่ะเตี้ยแบบเตี้ยจัดอ่ะจุดพื้นเลยได้จัดให้อยากเตี้ยจัดก็จัดไป คาสติชั่นเทอร์โบติดให้หมดครับติดทุกอย่างครับผมล้อล้อเดินกระสุนอยู่ลองดูหลายๆอันไอสีเงินเห็นไหมมันเอาเป็นโครงสร้างเดิมแต่เอาเป็นสีโครมน่าจะตัดนะอะไรนะโครงสร้างเดิมมันจะเป็นสีโครมน่าจะตัดบีบลอนี้ไหมรอนี้รอนี้แต่เป็นสีโครมดูไหมพี่เออน่าจะตัดนะรอนนี้แต่เป็นสีโครมเลย อโครมเนี่ยนะเออเงาดูสว่างเออก็ได้อยู่สีโครมมาแล้วก็ยางคลาสต็อปทายคลาสต็อปทายนี่เป็นยางแต่งนะดีไซน์ยางแต่มีที่เลือกแค่อันเดียวได้สมอลสตีทจะมีให้เลือกเยอะกว่านี้หมดแล้วอันนี้ก็คือ กระจกข้างเอาเป็นเข้มๆ,ๆหน่อยก็ได้อะในๆรถมันก็เน้นทนดำๆเทาๆแล้วโอเคเรียบร้อยแต่งครบหมดแล้วครับต่อไปพวกเราจะลงไปซิ่งข้างล่างกันดีกว่าไปเลสโกออกมาเป็นตอนลกลางคืนเลยนะลงคืน้นดอนนี้เลยโอรถสวยมากอ่ะเดี๋ยวให้เบลบูบีนั่งเป็นพิตตี้หนะ้ารถไม่มีรถ ไอ้เ็นเป็นน่งเป็นสกอยเออไม่ได้อยู่ครับาวคอยองค่ะอาบันเลยหยุดหท้ายปัดหนักมากคูนี้กูจะไม่เข้าสวยดีเนาะรถมันสวยนะแต่ท้ายมันปัดอ่ะขับยากอยู่แล้วก็อัตราเร่งดูไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะอู๋รถไขวะเนี่ยไหนไหนไหนเกือบสะดุดสูตรสวยอ่ะคือ หน้าก็สวยตูดก็สวยใช่มคแต่อัตราเลขดูไม่ค่อยเวริร์กเลย <_ d ose> เลี้ยวมากสบัตมาก <_ d ose> แท็กชันน้อยใช่ไหมคันนี้ <_ d ose> เน้นรถขับหล่อเออเท่าที่เราลองดูนะรถ <_ d ose> เรกลิ <_ d ose> อ่ะเดี๋ยวเราลองเอาไปแข่งกับรถคันอื่นๆแล้วกันแข่งในโหมดแจ็คก่อนแล้วกันเนาะ <_ d ose> เดี๋ยวรู้กันว่าคันนี้จะแรงจริงๆหรือเปล่า จอดเดียกกันก่อนทุกคนเดี๋ยวเราออกพร้อมกันโอ้เ oh, าจะอัดกันได้เหรอเตอร์ก็มารเตอร์ถในตำนานมีคอฟเฟตตัวเก่ามาด้วยนะแต่ไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะสู้ได้เพราะว่าวาร์ปวาร์ปวาปจัดวาร์ปจัดคอฟเฟตตัวเก่านะโอเคมีพาไลายมี GTO มีอิตาลี RSX รถที่เราเพิ่งรีวิวไปล่าสุดแล้วก็มีรีวอเตอร์นะเคนะพร้อมไหมพร้อมครับสามสองหนึ่ง <3, S 2> <A. S 1> ไป <A. S 1> โอ้โห <A. S 1> ออกตัวมาก็โดนเขากินเรียบร้อยแล้วยังไงรีวอเตอร์ water. กินรีวอเตอร์อยู่นะงไง R S X รีวอเตอร์โดนกิน RSX กับพาลายครับเดือดมากครับจังหวะนี้ขาดลอยครับพี่ฮะพาลายขาดลอ, <พา S 2> อยเลยพาลายนับใช่ไหมได้โหพาลายนับขาดลอยเลยแล้วก็ r s x ใช่ไหมคันที่2คันที่2เป็น GTO ครับ GTO แล้ว r า x อ,อ,อ่ตาม GTO อยู่หน่อยเดียวโอ้โหเอ๊ะถ้าไมเราวัดกันทุกทีรู้สึกว่า GTO มันจะไวกว่าเอ้ย R S X มันจะไวกว่าอ๋อเปล่าฟซีครับ เกี่ยวหรอวะเนี่ยแต่ท uhm ี่แน่ๆคือคันนี้เท่าที่ลองดูแล้วไม่ใช่สายทางตรงนะทางตรงสู้เขาไม่ได้นะคันนี้อาจจะโค้งก็ได้เอออาจจะทักโค้งก็ได้นะก็ต้องลองดูกันแหละว่าจะโค้งหรือเปล่าจะโค้งหรือว่าแต่รถสวยนะเอาข้าวรถสวยมากมันเป็นรถเฟืองเลนรถเฟืองเลน ตอนนี้ถปลอยเรื่องวับไปวับมา่วกแหม <laughs> เรียบร้อยเข้าในอันดับที่4นะแต่อคอควตตัวธรรมดานี่หายไปเลยสาบสูดไปเลยนะแสกีว <laughs> อเตอร์มาเมื่อกี้มารอบนี้เราจะมาเอ็กซ์ตีมกันครับเราจะมาแข่งกันในแบบเข้าโค้งด้วยนะแล้วก็ความเร็วด้วยนะครับแล้วเราจะดูภาพรวมของเจ้ารถคันนี้ว่ามันเป็นยังไงนะเวลาเอามาแข่งแล้วมันจะพอสู้คนอื่นได้หรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะ ซึ่งฝีมือเราก็พอมีบ้างเล็กน้อยตอนนี้ให้เฟิร์นไลท์สูตึกเป็นคนขับด้วยแหละไปเลยป้ะหรือว่าเรียงไปเลยไปเลยไปเลยอ้าชิบหายลืมพุ่งมันพุ่งได้หรือเหรอปัวย้ำมันอ,อ่ะเอาว่ะดีสิบที่หนึ่งเลยครับเรียบร้อยเกมวาร์ปไปละรีวเตอร์ เจอกับรถไล่อะอิตาลี r s X ของเบลบูบี้อ้้หท้ายโคตรปัดเลยโคตรปัดอะ่ะเอ้ยว่าแต่คันนี้แต่งมาป่ะวะอ้าวเลเรียบร้อย,ยอิตาลี r s X เข้าค้างทางครับรีวอเตอร์ก็กลักมาครับผมโอโ้้หท้ายปัดมากปัดแบบน่าเกลียดเลยอะ่ะการควบคุมถือว่าไม่โอเคแล้วนะคันนี้ เรียบร้อยปัดเสียหลักแล้วอา้อาอา้ามันคอยจะปัดตลอดเวลาเลยฮะเหมือนเล่นเหมือนเล่นฟอร์ซ่าคอนเชั่นโฟในการาฟิกจรเจ้ <c oughs> เรียบร้อยเป็นเรกผสมจริงเบลบูบี้ลอยไปแล้วไยโค้ <c oughs> <c oughs> หคันเร่งหนักไม่ได้เลยคันเนี้ยอ่ะจริงเป็นยังไงฮะเร่งหนักไม่ได้ก็คือคันเร่งหนักไม่ได้เหยียบตายก็ไม่ได้เหยียบตายแล้วคือแบบลื่นลื่นตามเสียงเลยอ,ะอ่ะ <c oughs> แต่ว่าเลี้ยวธรรมดาย,ยังลื่นเลยต้องคอยเบรกช่วยอะ่ะเนี่ยลื่นง่ายมากโอ้ ขอขอขอตดลตัดบเลยอ่ะอันเนี้ยถ้าใครจะขับนะองมาลไยให้ถึงนะยอดคือขับดีแค่ไหนถ้ามันมัลื่นอย่างงี้มันก็เสียเวลาแล้วอ่ะแฟกชั่นน้อยมากขอเลยคือต้นค่าแฟกชันต่ำมาก ต้องคูแบบจางกลางแพชชั่นต่ำหนักใจครับคูมรถคันนี้ขับคันนี้นะเข้าลายอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรมากไปกว่าการเหยียบเบรกแล้วเออต้องคอยเบรกช่วยตลอดเวลาเลยนะถ้าใครสังเกตคือไฟไท้ายนี่แบบมาทุกโค้งอะ่ะคิดว่าเข้าลายนี่ช่วยในการเข้าโค้งให้ให้ดีแล้วนะโอ้ <c oughs> โหต้องเบรกช่วยครับเออ ก็ประมาณนี ots, also, ้สำหรับเจ้ารถคันนี้นะมาครึ่งทางแล้วฮะเราจะขับต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้าเท้นชัยซึ่งต้องบอกว่าเป็นการทรมานอย่างหนึ่งเลยนะขับยากเออมันขับยากมากโอโอโอเกือบหลุดโค้งหายหายถูวิธ ลงทรายลงอะไรนิดนึงนี่คือปัดเลยอ่ะก็ใส่ยางอะไรมาเนี่ยดันหลบเลยน่าจะเป็นดันลื่นดันลื่นบิเชลื่นเป็นของจีนยางจีนแดงไม่ใช่ยางเยอรมันนะยางจีนยางจีน ตามเฟิร์สไลท์ไม่ทันเลยจริงๆเว้ยตอนนี้กลายเป็นเฟิร์สลื่นไปแล้วนี่นจริงเฟิร์สเฟิร์สไลด์เฟิร์สไลด์เฟิร์สไลเฟิร์สไลด์เหมือนที่เซนชอบเรียกเฟิร์สไลด์อะไรครับอะไรครับโอ้โหขอโทษครับนี่รถถึงกูทำไมครับทำไมครับ สองโค้งไหลสองโค้งเลยไหลสองโค้งโอ้ดีทางโคก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะโอ้โหมองเป็นแง่ดีไว้มันอาจจะแค่ power slide โอ้โหนี่เข้าโค้งหรือลงคอครับเนี่ย้งปรับเสียงโอ้โหปวดใจป่าจริงๆกับทายนะโอ้โหมันสไลด์ทุกโค้งเลยอะครับ อาการดักจริงกันเนี่ยถามจรีงเรื่องวางกลางนี่เวทเวทเรติโอนี่คือ,อยังไงครับข <c oughs> ึ้นหรือแย่ลงคือรถจริงอาจจะดีขึ้นหละรถจริงมันดีแต่สภาพการขับดูแล้วก็คล้ายๆกับคอคอ,อเวทตัวธรรมดาเลยนะถ้าจำไม่ผิดคอเวทตัวธรรมดาที่มันก็ทรงเดียวกันเลยคือแท็กชั่นน้อยออกโั่ก็ลื่นบ่อย เรียบร้อยเขาเต้นชายแล้วแต่ผมคิดว่าตัวเก่ามันตัวเก่าขับได้กว่ามันยังดึบอยู่นะเออตัวเก่าดึบกว่าหน่อยนึงใช่ไหมแต่มันต้องตีวงกว้างหน่อยเดี๋ยวไม้เอาตัวใหม่มาแล้วก็มาเจอตัวเก่าเราแข่งกันสองคนเลยลองแดกกันดูเลยคนอื่นคนอื่นก็คันไหนก็ได้อยากรู้แค่สองคันนี้แหละว่าไอ้คอรเตตัวใหม่กับตัวเก่าตัวไหนแรงกว่ากันรอบนี้เราจะลองวัดกันดูอีกรอบหนึ่งนะว่าไอ้ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะตาม ดีสิบพันหรือเปล่านะไปแล้วไฟฟ้าโอ้โห oh. oh. ออกตัวรู้สึกว่าดีสิบจะก,กิน <c oughs> ดีสิบไปไวกว่าเยอะเลยยังไงฮะรถไฟฟ้าจะโดนกินไหมตามไม่มทันแล, <ะ S 1> ล <ะ S 2> ้วแต่นีออน <c oughs> อมาแล้วมาแล้ว ไปก็ไม่ไหลต้นก็ไม่ค่อยมาคันนี้อ้าวอ้าววับวับวัปเมวับทำไมเรายังไม่วับโอ้โหตามไม่ทันเลยครับตามดีสิบไม่ทันเลยฮะดีสิบนับห่างเลยนะเอาวรถเบนซ์ใครเอามานะ ยาไปยาไปแต่ก็อยากว่ารู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวธรรมดาเนี่ยมันจะทรงตัวดีกว่า D10 นะค่าดักชั่นมันจะสูงกว่าหน่อยแต่ D10 นี่คือได้ในเรื่องของความเร็วแต่ก็ยังเร็วได้ไม่เท่าไหร่นะจบแล้วอะ่ะอยู่ที่4มาซคโคนี่ถูกกันเยอะเลยนะ <c oughs> หลักแสน กินรถล้านห้าโอ้โหตายล้เออแล้วก็รู้สึกว่าค่าแท็กชั่นจะโอเคกว่าด้วยนะอ้าวโอเคหลังจากที่เราได้ไปลองทดสอบเจ้าคอเ l Quet D10 กันไปเรียบร้อยแล้วนะรู้สึกว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะไมค์จากที่ลองก็คือรถคันนี้มันค่อนข้างที่จะขับยากก็คือหนึ่งเลย t r a กชั่นมันต่ำแล้วก็สองเกิดอาการ oversteer ได้ง่าย ถ้าคนนี้ไม่ค่อยการชำนาญด้านการขับรถอยู่แล้วแล้วมาเจอคันนี้นะมันจะยิ่งขับยากเข้าไปใหญ่เลยเพราะมันจะคุมไม่ได้แต่ยิ่งทางที่มันเป็นถนนธรรมดาพวกลาดยางหรืออะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะไม่เรียบอยู่แล้วก็คือทางมันต่างระดับทางมันเป็นเนินอะ่ะล้อหลังมันจะไม่ค่อยเกาะกักบถนนเนาะแล้วมันก็จะหมุนในที่สุดซึ่งบอกเลยว่าขับยากมากอออย่างหนึ่งรถแพงด้วยรถเท่าไหร่นะล้านห้าล้านห้าในราคาล้านห้าเนี่ยรถมันแพงกว่าซูเปอร์คาร์หลายๆคันเลยนะ นึกถ้าเอารถซูเปอร์คาร์ดีๆเนี่ยถ้าอัพราคาอีกหน่อยหนึ่งนี่ซื้อแบบอย่างพวกไอโอซิลิสหรือว่าที20ขับได้เลยดีกว่าด้วยแถมค้าสวยต่างหากก็อย่างที่ว่าถ้าใครไม่ชํานาญรถจริงๆนะอยากซื้อคันนี้มาเล่นแล้วใครที่ชํานาญรถแล้วนะก็ไม่ให้ซื้อคันนี้มาเล่นอยู่ดีเพราะมันขับยากมากๆ, <c oughs> ๆเลย <c oughs> <c oughs> เออสรุปก็เป็นรถที่ขับยากมากจริงๆนะแล้วก็มีรถหลายๆคันที่ดีกว่านี้โดยสรุปแล้วนะเจ้าคอคเผลต์ D10 ของเราเนี่ยข้อเสียของมันจะเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น ค่าแท็กชั่นที่ต่ำมากมากนะแล้วก็อัตราการเร่งที่ไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่ท็อปสปีดก็ถือว่ารถที่ราคาถูกๆ3ามี่แสนมันยังมีรถที่แรงกว่าเลยนะอย่างมาซาโคนี่ก็ถือว่าแรงกว่าเส่วนข้อดีรู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเลยนะม, <c oughs> มีไม่มีอ่ะอะไรหรอพี่สวยตายดูดิพี่รัต่าสวยอีกแล้วหรอพี่โอ้โหสปอร์ตขนาดนี้ อ่าสวยสวยสวยก็สวยเอจยเอจริงๆก็สวยอยู่นะหน้าตาคันนี้เออหน้าตาเขาออกแบบมาดูดีนะดูเข้าท่าเนาะสวยตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วรุ่นเก่าก็สวยหน้าตามีมบบตั้งซื้อม,มาขับแล้วมีความสุขแล้วทำไมจบแล้วฉันมีตั้ง <c oughs> โอ้โหอ่าโอเคคนที่เห็นความสวยหรือว่าเป็นคนที่รวยอยู่แล้วนะถึงจะซื้อคันนี้มาเล่นนะส่วนใครจะซื้อมาใช้งานใช้แข่งใช้อะไรก็แล้วแต่ไม่คุ้มนะครับเน้นซื้อมาหล่อๆอเท่ๆเฉยๆนะแค่นั้นเองคือข้อดีของมันนะ รถเบลงเลนเออสุดท้ายเราขอตั้งฉายารถคันนี้ว่ารถหนักล้านทำไมอ่ะคอเขตมันมาจากคำว่าผู้หญิงเจ้าชู้โธ่เพิ่รู้เนี่ยเลยหมดกันกระเบนดุเออก็เขาตั้งชื่อไว้ให้อย่างเงี้ยเอออ่ะโอเควันนี้ก็ต้องลาไม่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบดูคลิปเราก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกลังใจให้ด้วยนะครับส่วนใครมาใหม่ก็อย่าลืมกดซับสไครต์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะไป ลากันไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่าครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบายอาณาซิก mm ิโ hmm. ย